เด็กดื้อต้องโดนเลยค่ะ
เดี๋ยวจะโดนโป่ง
มวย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 ไอ สตัน ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย PJY Gamer เสนอตอนเซฟิสป่าตัวตึงใน patch 4.0 damage แรงสะใจเก็บ objective ง่ายตายยากจนฝั่งตรงข้ามถึงกับท้อใจให้เสียสายโดย ลำโพง เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PJY Gamer นะครับผมช่วงนี้นะครับเป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนผ่านยุคสมัยของ RoV นะครับจาก patch เก่าสู่ patch ใหม่ในยุค 4.0 นี้นะครับผมบอกได้เลยว่าผู้เล่นป่าหลายๆคนตอนนี้เนี่ยน่าจะแบบว่าอยู่ในอารมณ์แบบเศร้าๆซึมๆมึนๆงงๆนะครับว่าจะเล่นป่าตัวไหนดีนะครับเพราะว่าแบบอยู่ดีก็แบบยุคเก่าก็แบบว่าไม่ต้องสนใจมังกรฟาร์มอย่างเดียวออกมาฆ่านะครับแต่ patch นี้เนี่ยฟาร์มฟาร์มฟาร์มต้องมาเก็บ objective เสร็จแล้วก็กลับไปฟาร์มต่อเวลาไล่ฆ่าน้อยตังน้อยรู้สึกเล่นยากใช่ไหมครับผมวันนี้ผมมีตัวมาแนะนำครับเพราะว่าผมเนี่ยสังเกตว่าเกม RoV นะครับเขาไม่ได้เปลี่ยนไปไหนหรอกครับเขาแค่วนกลับไปสู่ในยุคที่เราแบบต้องสนใจมังกรนะครับและเมื่อเรามองย้อนไปในยุคอดีตนะครับมีฮีโร่อยู่หนึ่งตัวครับที่เคยโหดมากๆในยุคที่เก็บ Objective นะครับนั่นก็คือเซฟิสนั่นเองนะครับคุณผู้ชมซึ่งผมได้ไปลองเล่นมานะครับรู้สึกว่าเล่นง่ายใน patch ปัจจุบันมากๆครับเพราะว่าเซฟิสเนี่ยมีความว่องไวในการฟาร์มสูงมากและตายยากนะครับแถมเวลาเราบาดเจ็บจากการ fight เนี่ยเราสามารถใช้ skill 2เติมเลือดในป่าได้ตลอดเวลานะครับแล้วเวลาเราแบบมีเลือดครึ่งหลอดเงี้ยเราก็กล้าที่จะเผชิญหน้ากับมังกรกับ Dark Slayer กับ Objective ต่างๆนะครับเพราะว่าเซฟิสเนี่ยมันตายยากแล้วก็ skill หนีค่อนข้างเยอะนะครับมี skill 1ที่มี movement มี ulti ออกได้ cooldown ไม่นานนะครับถือว่าเป็นตัวที่ perfect มากๆในตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวเราเกริ่นมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องไอเทม rune พลังแฝงกันนะครับผมไอเทมที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นเซตที่3นะครับก็จะมีขวานฟาร์มรองเท้าฟ้า spear ลองกินุส Omni Arm พอได้ของครบ4ชิ้นเนี่ยครับเราจะผ่านพ้นช่วงต้นเกมกลางเกมไปสู่ late game นะครับเพราะงั้น late game เนี่ยผมจะออกของยืนแทงให้เพื่อนหน่อยนะครับก็จะเป็นพลอยและปิดด้วย Shield of Loss นะครับผมพลังแฝงผมก็จะใช้เป็นพลังแฝง10ดาบนะครับย่อยซ้ายย่อยขวาก็จะประมาณนี้นะครับผมมีพลังแฝงเพิ่มเลือดนะครับคอยเติมเลือดให้เราอยู่เรื่อยๆนะครับก็จะทำให้เซฟิสสดชื่นมากขึ้นในการฟาร์มนะครับต่อไป rune ครับผมก็ใช้เจาะร้อยธรรมดานะครับผมแต่ถ้าใครอยากเฟี้ยวนะครับสามารถใส่ rune crit เข้าไปได้2เม็ดอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะใช้เป็น Onslaught Assassinate แล้วก็ Dragon Claw นะครับผมโอเคครับสำหรับใครที่พร้อมที่จะเข้าไปดูในเกมจริงแล้วว่าเล่นยังไงอะไรยังไงนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมคลิปนี้1ครั้งเราไปดูพร้อมกันเลยครับผม มันจะไล่ฆ่าเพื่อนกูจริงๆเหรอบ้าเปล่า เฮ้ย
You're my celebrity.
เฮ้ย เฮ้ยแต่มันชมไอยูไอ้เหี้ยไปฆ่ามันนิกโอ้โห
เอาตบไปก่อนแล้วหนึ่ง
มึงนี่ไม่ FC IU เลยว่ะ
มันเป็นเค เนี่ย
เชี่ยนี่เราเจอเพื่อนนะเว้ยเขา FC IU เหมือนเรา เราต้องไว้ชีวิตเขาสิวะ
เดี๋ยวเปิดเพลงไอยูเลย คาเฟ่ฟาร์มนะ
ใจเย็น มึงอะถอยมึงอะถอย
เดี๋ยวก่อน ไอ้สัตว์ โอเมน
โอเมนโหด
โอเมนมันใช้ แฟรี่
ก็แฟรี่ไงโพลีเขาก็ใช้กันตอนนี้
จริงเหรอ
เออ ลาเวทานเลยแล้วกันวะเร่งฟาร์ม เฮ้ยโอเคว่ะเชี่ย เฮ้ย เฮ้ย เซฟิส comeback confirm ว่ะ
เดี๋ยวมึงฟาร์ม2 นาทีมึง confirm แล้วเหรอ
เออ confirm เลยแค่นี้กูก็รู้แล้วว่ามันเทพขนาดไหน กูเป็นคนที่แบบเรียนรู้อะไรเร็วมากเว้ย
เย้
เนี่ยจริงๆถ้าเกิดว่าเอากูไปเข้าแลบแบบว่าวิจัยวัคซีนอะกูสามารถวิจัยวัคซีนได้ตั้งแต่วันแรกที่แบบมีคนติดเชื้อเลยนะเว้ย เชื่อปะ
เย้
คือแบบกูเรียนรู้ไวขนาดนั้นอะเออ
โคตรคน
แต่แบบกูไม่อยากจะไปแอคในระดับโลกไงกูแบบชอบอยู่ในห้องนอนของกูอะไรเงี้ย
มันโคตรคน
กูแบบติดบ้านไงเป็นคนติดบ้าน
กูไม่มีอันตินะ มึงคายนั่นไป มีหยุดป้อมให้
ได้หมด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  เฮ้ยมึงหลอกเพื่อนไอ้เชี่ยยึดป้อมอะไร
เฮ้ยกูเปลี่ยนเป็นหยุดป้อมแล้วทำไมมันเป็นฟิกวะ กลับบ้านนะ
มึงที่มึงแบบขอมาเล่นเกมสองนี่คือแบบมึงไปเคี้ยวอยู่ใช่ไหมมึงบอกกูมาดินะ
ไอ้
สายตาภาพาง
เฮ้ยกูเปลี่ยนเป็นฟิกแล้วจริงๆก็ กูเพิ่งซื้อมาเลยตัวนี้แล้วกูก็เปลี่ยน
ว่ามึงน่าจะ
ฝาก
หลายใบอยู่นะเออ หมายถึงลอตเตอรี่อ่ะ วันเนี้ย
เฮ้ย เออว่าเลขอะไรอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวมึงก็ดูกูฆ่าดิว่าเกมนี้กูฆ่าไปกี่ตัวแล้วมึงก็
เย้
เนี่ยเขาเรียกว่าเลขท้าย3ตัวเนี่ยครับ7702อะไรพวกเนี้ย
อ๋ออย่าหาซื้อยากชิบหาย
เฮ้ย เค ไอลีเกมนี้กูโหด เอาเจ็บเพื่อนเอ้ยแต่ถ้าเอาตายเลยก็ดีนะเอาตายเลยก็ดีนะสวยครับ
ไอ้บับบูมันยังอยู่นะเรารวมสี่ได้ปะ
เฮ้ยเรากูต้องตีบับเอ้ยป้อมขวาก่อน
โอเคงั้นตีป้อมก่อน มันกำลังมาตีบับบูมาอยู่ตรงบูสาม
เอา เชี่ยไม่ทัน ไม่เป็นไรเล่นคนเล่นคน มวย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 
แตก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 
สวยเฮ้ยคาเฟ่ได้คาเฟ่ได้มันแหลมมันแหลม
ล้างล้างล้าง
แหลมเกินแหลมเกิน
โอเคได้อยู่ได้อยู่
กูหมดแล้วถอยละ หาเลือดคืน เฮ้ย ในสุดกูก็หาตัวเล่นเจอแล้วแพทนี้ เอาว่ะเซฟิส comeback ผมว่าของจริงแล้วเนี่ย ตัวมันเก่ง teamfight แล้วมันก็เอา objective ได้แล้วแบบไม่กลัว objective ด้วย คือถ้าเป็นลิงเลิงเนี้ยแบบมันจะมีความกลัวแบบว่า ในช่วงเวลาที่เก็บ objective อะไรเงี้ย อาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะกลัวโดนตุ๋ยอ่ะ
มีคนมาปะ ไหวไหม
ไม่มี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  เนี่ยแล้วเลือดหมดแล้วก็สามารถมาเติมตลอดเวลา เฮ้ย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 
เด็กดื้อต้องโดนเลยค่ะ
โดนสเต็ปกูไปดิ สวยเพื่อน
เมนโลมากเติมไม่ได้เออคาเฟนี่อยู่บน ตัวเดียว
ขอค่าบ้าง <laughs> ออกคาถาแดงนี่ครับ ต้องออกคาถาแดงแล้วนะลอริออนอะ ถ้าออกคาถาฟ้าก็ไม่ได้กินหรอกครับต้องคาถาแดงเท่านั้น อ้าวเชี่ย ใครสตันกูวะ
ไปป้อมปะ
<coughs> ที่กูตีป้อมอยู่
ไปพี่
เดี๋ยวนะกูพูดว่าจะมาเก็บ objective กูยังไม่เก็บสักตัวเลย <laughs> มัวแต่บวก ไม่ได้เก็บสักตัวเลยอะครับนอนๆว่าจะติด debuff อยู่อะ debuff หมดละ ดูดิมันไม่กลัว objective นะเนี่ยเซฟิส patch เนี้ยเฮ้ยเอาว่า มาชัวร์เลยเอาว่าคนดูโปรลีกเที่ยงนี้ มาชัวร์ ได้เห็นชัวร์เลย คาถาแดงอันไหนพี่ ก็ออกไอเนี้ยครับไอที่มันเป็นเวทบวกอิน10อะอันนึงแล้วก็อะไรวะ
เฮียโดนโอเมนล็อก
เล่นดิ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 
หมดละเลือดกูโดนโคลี่ยิง
อยากจะงัดว่าแบบโอเมนมันเฟี้ยวขนาดไหนวะแพทนี้ เพื่อจะไปหยิบเข้าป่าบ้าง
แม่งตีอย่างรัวเอาคูลี่มา
แต่เทรดยาวกันจริงๆกูน่าจะสู้ไม่ได้นะโอเมนดูของหน่อยเฮ้ยสู้ได้ สบายเลย สบายบือสะดือโบ แต่ต้องไม่ใช่โดนลุมซี่ต้องไม่ใช่โดนลุมซี่ ต้องเอ้าเฮ้ยโหมันจะเปิดบั๊กใส่กู
เปิดพักใส่เถอะ
เปิดบั๊กใส่กูเมื่อกี้ เกมนี้ทีมกูเล่นดีจังวะ แรงก็ไม่ได้เยอะนะทีมเราอะ
ออกไปทีแรงแรงเยอะเล่นไม่ดี
เมื่อกี้แรงเยอะกว่าปะวะแรงเยอะกว่านี้
เออ
จำได้
ได้แล้วคอมหนึ่งคอมสองมั้ง
หรือไม่ติดบัฟดีบัฟวะ ดูดิแล้วแบบฟาร์มแบบไม่ต้องกลับบ้านอะเซฟิสแผ่นเนี้ย แล้วแบบเลือดแค่นี้ก็แบบเก็บ objective ได้ตลอดอะ ไม่กลัวอะไรเลยอะ
เฮ้ยยืนเป็นเพื่อนเลย
ขอดูเลือดคลิปก่อนอย่าเพิ่งฆ่าหมดสวยครับ <coughs> ตึ๊ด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  ได้เปล่าได้เปล่า สวยครับ วิธีเอ้ย อ่ะดิจับกูดิจับกูล็อกเลยจับกูล็อกเลยเอาเลย ไม่ตายหรอกเซฟิสวันเนี้ย เอาป้อมดีกว่า เอาป้อมเสร็จแล้ว reset ด้วยนะ reset fight เขาจะเกิดละ reset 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 พอละพอละ พอละเพื่อน อย่าโดนอย่าตาย อยากได้เหรออยากได้ไปเลย ติด debuff นะ มึงควรโซนวะ นั่นไงมาละ เฮ้ยมึงไม่ควรเข้าโซนเฉยๆได้ป่าวะ กูได้ debuff แล้วเพื่อนลุยเลย ลุย ลุย ลุยเข้าไป ลุยเข้าไป จับกูทำไม เอ้าเส้นยาแดงผ่าแปดพอดี ถ้าโดนป้อมก็น่าจะไม่รอดอยู่ ยากเกิน สอบโอเน็ตเหรอครับ เฮ้ยกูจะคุยกับโอเมนก่อนอย่าเพิ่งดิเป้าเฮ้ยกูจะคุยกับโอเมนเฮ้ยถอยถอย ถอยจะคุยกับโอเมนครับอะไรยากครับ พาม อะไรยากครับ
แฟนเก่าคนโปรดของฉันไม่เคยเปลี่ยน
เอาว่ะอยู่ดีก็ดราม่าเฉย
<chuckles> อะไร
ไม่เป็นไรนะครับโอเมน ความรักมันก็อย่างนี้แหละครับโอเมนไม่รู้ <laughs> ไม่รู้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  สำเนียง คุณนะครับ หรือว่าโอเมน คือจุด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  สตันดักหน้าสตันดักหน้าโอ้โหเชี่ยแต่มันอะดักกู
สิบ
เฮ้ย ออกไปออกไป อุ้ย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 สตัน ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย เอ้า เราเจอดีเจโนอี้เนี่ย เอ้า จริงปะเนี่ย เอ้าผมเพิ่งรู้ เอ้า ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยมัวแต่คุยกับโอเมน <laughs> โทษครับโทษครับ ขอบคุณ50ดาวคุณ นินินครับ100ดาวคุณจิราวัฒน์ครับผม ไม่อ่านคอมเมนต์เลยขอโทษ เพิ่งรู้ ดีเจโนอี้เล่นตัวอะไรครับเล่นตัวอะไร ให้ผมเดาผมเดาก่อนผมเดาก่อน ไอยูนี่ไม่ใช่ชัวร์ ผมว่า คาเฟนี่ชัวร์ 1,000,000%ให้ผมเดานะคาเฟนี่ชัวร์ 1,000,000%คาเฟนี่เห็นไหมเดาถูก มา บอกแล้วผมว่าเป็นคนเรียนรู้อะไรไว้เนี่ยเอาผมเข้าไปแบบสถาบันวิจัยวัคซีนนะคนไทยอ่ะเต็มแขนตั้งแต่เดือนมกราผมบอกเลย มาดูแบบสดๆ คอมเมนต์แบบสดๆ ได้ที่ช่อง PJY Gamer ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ